ผู้ชมค่ะยับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ โอเด็ตเจ็ดสิบนะคะ จะได้กำจัดหนามชีวิตตรงส่วนเอ่อใต้รักแร้นะคะขี้แห่นะเจ้า
ขี้แฮะ มันเยอะเกินไปอะเนาะ
ออกนะคะ ปุสุนวุนนะละผมละอ่อนน้อยก็นะเจ้าบัดนี้นะเจ้า ผมละอ่อนน้อยเกิดมาอย่างใด ของพี่โอเด็ตจะอันเลยเจ้า
ตอนนี้อยู่ที่คุณชายคลินิกนะเจ้า
เจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณชายคลินิกนะเจ้า ผู้ช่วยขาค่อยๆนะคะ มันจะบาดหัวเด็กค่ะ
อันนี้เป็นคือขั้นตอนแรกเหมือนก่อนน้องเป็นอย่างเจ้า
เจ้า โกนขนจักแร้นะเจ้าโกนขนนะเจ้าขนจักแร้นะคะ
แค่งามเนาะเนี่ยไดเนาะ
ค่อยๆนะเจ้าพี่ มันจะบาดหัวละอ่อนเจ้าโหดึงแต่ดึงว่า
อย่าซูมสิคะฉันอาย
อันนี้ขนขนจักแร้ของผู้หญิงนะคะ ย้ำค่ะผู้หญิงค่ะ
แม้ถ้าฉันไม่เกรงใจนะที่อื่นนะแต่ที่อื่นฉันเล็มเอา
อะไร
ที่อื่นเราจะไม่พูดนะคะ
ที่ไหน
ไม่บอก
หน้าแข้งเจ้า
ความจริงนวลนี่ก็ลกเอาเนาะอันนี้เปิ้นจะขั้นตอนอย่างก็ค่ะ
เจ้า
คนก่อนค่ะ แล้วจะทำไอพีแอลรักแร้ค่ะ
โกนก่อนแล้วก็ I I P L
ใช่
I P L คืออะไรคะ คืออย่างเจ้า
อ๋อเปิดเอาไฟฟ้าช็อตเอามันก็เจ้า
เป็นการเลเซอร์กะ
เป็นการเลเซอร์
ใช่ค่ะเป็นเป็นเลเซอร์ที่มีแสงอ่อนๆ ไปทำให้ยิงเข้าไปเนี่ย
อืม
ไปทำให้ตัวขนนะมันเสื่อม
อื
แล้วมันก็จะทำให้
ม
จากที่เส้นมันหนาๆค่ะ ทำสักรอบสองรอบอ่ะมันจะค่อยๆอ่อนลงบางลงจนไม่มีในที่สุด
บาง ขนทำให้ขนเสื่อม
ใช่
อุ้ยห้ามเอามายิงสมองด้วยนะ
<laughs>
พี่กลัว
มันเสื่อมอยู่แล้วนะเจ้า
ค่ะน้องเด่น
ถ้าเยอะเนี่ยเราจะโกนค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เยอะเนี่ยเราจะดึง เราจะถอนเอา
อืม
คุณพี่คะ
อันนี้เราจะโกนก่อน
เอาเข้าจีนเนี่ยนอนแล้วเจ้า
น้องอย่าทำอย่างนั้นเขากำลังใช้สมาธิ
นะจ๊ะอันนี้คือ
แต่ขี้แฮพี่บดำเนาะ
อันนี้คือ
มาดามค่ะ
ขนจักแร้นะคะ
เนาะเอาฟังเอาฟังที่เปิ้นโกนกับนี่มาเปรียบเทียบกับน้องเด่น
อันนี้ยังไม่ได้โกนนะคะซูมเข้าไปค่ะ อันนี้โกนแล้วนะคะก็ยังเป็นตออยู่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าหลังตอนว่าเลเซอร์ทำยังไง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาดู กันอีกทีว่าเลเซอร์จะทำยังไงนะคะ